เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่ติดตามชมนะครับทางเพจเป็นตาฮักในเครือ MGR ออนไลน์แล้วก็ช่อง News One ทุกท่านนะครับ วันนี้อากาศโปร่งใสมากนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอรอง จังหวัดแพร่นะครับ แล้วก็ จะได้มาคุยกับพี่ชายคนหนึ่งนะครับ ที่มาอยู่ในพื้นที่ว่าตอนนี้ทำอะไรบ้าง แล้วมาเริ่มต้นชีวิตยังไง ตอนนี้ก็ท่านผู้ชมก็คงจะเห็นแล้วนะครับ อยู่กับผมนี่เองนะครับพี่สถาพรนะครับ พิสิทธิ์สังคกุลนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีแฟนเพจอีกรอบหนึ่งเนาะ เป็นไงครับพี่สถาพร เริ่มต้นมาอยู่ตั้งแต่ตอนไหนมาอยู่ที่นี่
พศ 2536
พ.ศ. 2536
ครับ
ก็ประมาณกี่ปี
ประมาณกี่ปี 36 46 5 เดี๋ยวนะ 46 56 20 กว่าปี
ประมาณ20ปี
ครับ
ตอนนั้นอ่ะพี่เป็นคนที่ไหน เริ่มต้นชีวิตคือเราเติบโตจากไหนพี่
อ่าฮะผมเกิดจังหวัดทางภาคใต้นะฮะ
อยู่ที่ภาคใต้
เสร็จแล้วทีนี้ก็ล่อนเล่ทำมาหากินไปเรื่อยๆ
ครับ
คุณพ่อรับราชการก็ย้ายกันไป แล้วก็ อยู่ช่วงหนึ่งก็ไปทำงานบริษัท
ครับ
พอทำงานบริษัทมาได้ระยะหนึ่งทำไปเราก็คิดว่าทำไป มันก็ได้แค่เลี้ยงชีพไป
ครับ
เงินมีที่เหลือมันก็พอกินพอใช้ไปวันๆฮะ
อืม
ก็เลยคิดว่าเราควรจะทำอะไรที่มันเป็นของตัวเองบ้าง
ครับ
ก็ได้ประสบการณ์จากบริษัทมา
ครับ
ก็คือเราก็มา ค้าขายเล็กๆน้อยๆ
ครับ
เริ่มแรกก็ มีเงินเหลือจากที่บริษัทเป็นเงินสะสมก็
อืม
เหลือเข้ามาในอำเภอนี้ก็ 12,000 บาท
12,000 บาท
ครับ 12,000 บาท แล้ว 12,000 บาทนี้เป็นเงินสะสมที่ทำงานมาประมาณเกือบ10
อ่า
ปี เก็บแล้ว ใช้แล้วอะไรแล้วเราก็เหลืออยู่ 12,000 บาท
ครับ
ก็เลย เดินทางกลับต่างจังหวัดเป็นบ้านของแฟน
ก็อยู่ที่
บ้านของภรรยาผมอะ
นี่นะครับ
อยู่ที่นี่อำเภอนี้
อำเภอรอง
ครับ
จังหวัดแพร่
ครับ แล้วก็มาขอเช่าที่เขา
ฮะ ครับ
แล้วก็พูดกันตรงก็คือรื้อเล้าไก่ของพ่อตา
หรือเล้าไก่
ครับ เอาเล้าไก่มาทำเป็นที่สถานประกอบการเป็นบ้านด้วย
ของพ่อตา บ้าน
แล้วก็เป็นสถานที่ทำมาหากิน
อ๋อ ครับ
ครับ แล้วก็นำเงินส่วนมันก็คือมันหมดไม่มาก
ครับ
แล้วก็ชาวบ้านก็ช่วยๆกัน
อืม
เห็นว่าเรากลับบ้านมาเขาก็ช่วยกัน
ครับ
ก็เป็นวัฒนธรรมเก่าอะนะ
ครับ
ที่ว่าเขาจะต้องช่วยกัน
ฮะ
แล้วจากนั้นเนี่ยผมก็นำเงิน 12,000 บาทไปซื้อปั๊มลมสมัยนั้นก็3,000 บาท
คือตอนนั้นว่าจะเริ่มต้นทำอะไรพี่
ทำ ล้างอัฐิฮะคาแคร์
อ๋อทำคาแคร์
ครับ ในตอนนั้นนี่นะอำเภอนี้ไม่มีเลย
นะครับ อ่า
ครับ เป็นที่แรกที่เรา เราก็คิดว่าเอาทนเอา
ครับ อืม
ซื้อปั๊มลม 3,000 บาท ซื้อปั๊มน้ำแรงดันสูงสมัยนั้นมันก็แพงหน่อยก็เกือบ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 หมื่นอะ
ครับ ครับ ฮะ
8-9 พันบาท
ฮะ
แล้วก็ ซื้ออุปกรณ์แบบที่หาได้ในท้องถิ่นก็ทำ
ครับ
แค่สองอย่างก็คือมีปั๊มลมกับ
อืม
แล้วก็เครื่องดูดฝุ่นก็ใช้ของเก่าที่มันมีอยู่
ครับ
ก็คือทำ car care มาได้ระยะหนึ่ง
ก็คือกิจการไปได้ละตอนนั้น
ก็พอไปได้ได้ขายน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องตอนสมัยนั้นนี่ไม่ต้องลงทุนนะ
ครับ ฮะ ครับ
สมัยนั้นนี่ก็ใช้เครดิตเอา
อืม
ก็คือทำตัวเลข
ครับ
แล้วก็ใช้เครดิต
ฮะ คือหลังจากนั้นน่ะก็เปิดมากี่ปีเปิดมากี่ปีพี่
หลังจากนั้น เปิดมา ก็ถึงปีพศ 2544
อืม
ฮะก็ได้เงิน มาก้อนหนึ่งแล้วก็
ครับ
เราก็ได้เงินก้อนนั้นนะมาซื้อที่1 ไร่ไร่ครึ่ง
โอ้โห
ไร่ครึ่ง
ขอโทษที่พี่ตอนนั้นน่ะที่แพงไหมไร่หนึ่ง
ฮะ ที่ตอนนั้นไร่หนึ่งเป็นเงินหลักแสน
อืม เป็นเงินหลักแสนนะ คือ
ครับ
<laughs> อย่ามาเทียบกับตอนนี้นะตอนนี้แพงมาก
ครับตอนนี้นี่เขาให้ผมก็หลักล้าน
โอ
ครั้บ
ครับผม
ตอนนั้นหลักแสน
ครับ
ฮะตอนนี้หลักล้าน
ครับ
แต่ก็เราก็ไม่ได้สนใจว่าจะซื้อมาเพื่อขายเราก็ซื้อมาหากินแล้วก็
ครับ
พลิกผันไปเจออาชีพหนึ่งซึ่งเราเรียนจบมาทางนี้ก็คืองานตรวจสภาพรถ
พี่เข้าสู่เส้นทางสายเกษตรได้ยังไงได้ยังไง
เส้นทางสายเกษตรเข้ามาแบบ
ครับ
เขาเรียกว่า เสี่ยงเอา
เสี่ยงเอาเลยเหรอ
ครับก็คือลองทำลองผิดลองถูก
อ๋อลองผิดลองถูกใครอยากจะปลูกจะปลูกอะไรก็ปลูกไปก่อน
ครับ เห็นเขา ทำเราก็ทำ
ครับ
อยู่มาวันหนึ่ง
อืมเกิดอะไรขึ้นครับ
มี เราได้ยินเกี่ยวกับ ศาสตร์พระราชา
ศาสตร์พระราชา
ครับศาสตร์พระราชา
ครับ
แล้วก็ทำให้เรา คิดว่าเราน่าจะพัฒนาไปตรงนั้นได้
ครับ ฮะ
ก็เลยขวนขวายไปศึกษาตัดสินใจไปศึกษา
ตัดสินใจ ตัดสินใจ ครับ
เกี่ยวกับงานด้านนี้ที่
ครับ
ศูนย์เกษตรเฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ของพระเจ้าอยู่หัวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ที่คลองหลวงครับ
ตรงคลองหลวงเราใช่ไหมพี่ อ๋อ
คลองหลวงปทุมธานี
ก็น่าจะเป็นรุ่นแรกๆไหมไปเรียนเนี้ย
รุ่นแรกๆฮะ
อ๋อ
ก็เป็นหลักสูตรเร่งรัดเพื่อจะให้คนที่แบบไม่มีเวลา
ครับ
ได้มีความรู้
อืมก็คือมันจะมี3
ครับ
วัน 2 คืนมี6 เดือนมี8 เดือนมี 12 เดือนมี1
ครับ
ปี
ครับผมสั้น
พี่ก็เลยเลือกลง
สั้นที่สุด
มีเวลาน้อยที่สุดก็เลยเลือก1 ปีใช่ไหม
ครับ <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น
3 วัน 2 คืนนะแล้วก็วิชาชาวนานะอย่างท่านที่ผู้ชมคงติดตามเพจผมนะครับทั้งอยู่ในนั้นมีทั้งหมดกี่วิชา
ครับ ผมไปได้เกี่ยวกับ ข้าวนอกนา
ข้าวนอกนา
ครับ ข้าวนอกนา1 ไร่
ฮะ
100,000เป็นอุบาย
ครับ
ครับข้าวนอกนานี่ก็คือ ข้าวที่หล่นบนนาเนี่ย
ครับ
แล้วก็มีการทดลองว่าข้าวเมล็ดเดียวเนี่ยมันสามารถแตกกอได้มากถึง ตามความสมบูรณ์ของดินเนาะ
ครับ
ก็คือได้มากระดับ100เส้นน่ะ
โอ้ระดับร้อยต้นร้อยต้น
ร้อยเส้นฟางครับ ครับ
เริ่มต้นจากเม็ดเดียว
เม็ดเดียวครับ
ซึ่งข้าวทั่วไปที่เราปลูกนี่ตามยถากรรมเนี่ยอย่างมากก็แค่30
ครับ
แต่อันนี้มันแตกถึง150
ครับ
ก็เป็นไปได้เป็นร้อยเป็นร้อยขึ้นนะครับ
เป็นร้อยอะฮะเป็นร้อยครับเป็นร้อย
กอเดียวนะ
ร้อยเส้นและเส้นหนึ่ง
ฮะ
มีรวงที่ยาวเมล็ดที่สวย
ครับ ครับ
ครับ ผมก็เลยลองมาทำดู
ครับ
แต่แล้วทีเนี้ยเนื่องจากว่าทำแบบเนี้ยมันก็พิถีพิถัน
ครับต้องใช้เวลา
พิถีพิถันมากแต่ถามว่าได้คุ้มไหมคุ้มมาก
ฮะ ฮะ
สวยมากประทับใจมาก
ฮะ ฮะ
ต้นข้าวสูงท่วมหัวแต่ไม่ล้มกอข้าวใหญ่
ฮะ อืม
ได้ปริมาณข้าวต่อไร่
ครับ
เป็นที่น่าพอใจ
คือล่าสุดปีล่าสุดเนี่ยผมก็ได้ทานนะพี่สาพรนี่ก็ส่งมาให้ผมทานนะครับปีล่าสุดนี้ได้ประมาณเท่าไหร่พี่ต่อไร่
ต่อไร่ใช่ไหมฮะผมได้อยู่ตอนนี้ก็ได้อยู่ตันเศษๆนะฮะ
ครับ โอ้ตันเสกกับครอบครัวเล็กๆน่ารักน่ารักก็กินแบบสบายนะ
ครับแต่คือ ก็คือพลิกทฤษฎีไปนิดนึงก็คือผมทำลัดไปก็คือแทนที่เราจะทำนาแบบที่เรียนมาแล้วก็พลิกไปทำแบบว่า
ครับ ฮะ ครับ
ใช้เครื่องปลูกเอา
ครับ
แล้วก็ให้มันใกล้เคียงก็คือให้มันห่างแล้วก็ใส่กล้าน้อย
อืม
ครับ ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าจะได้ไม่มากเท่าทฤษฎีที่ไปเรียนมา
ครับ
ตามทฤษฎีนั้นนี่จะได้มากกว่าเพียงนาใช้พื้นที่ลองทดลองนี่3งานได้ข้าว800กิโลแล้วถ้าเกิดว่าเพิ่มมาอีก
อืม โอ้โห
1งานก็คืออีก100ตารางวาเนี่ยเราก็จะได้มาอีก
ครับ
25% ใช่ไหมมันจะได้ตันกืว่า
อ ม อืมอืมอืม
แล้วก็เมล็ดข้าวที่สวยเหมาะที่จะทำเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวมากกว่า
ครับ คือ
ครับ
พี่จะเห็นความต่างเลยใช่ไหมระหว่างการที่พี่น้องเราทำเป็นนาเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นนาหวานนะครับซึ่งเป็นแปลงที่ติดกับของพี่เขานะครับท่านผู้ชมที่เห็นอยู่นี้คือถ้าเกิดเราทำแบบนาของเราที่ไปเรียนเนี่ยจะเห็นความแตกต่าง
ครับ
คือถ้าเราทำแบบที่เราไปเรียนวิชาอองค์ความรู้มาเนี่ยจะเห็นความแตกต่างใช่ไหมพี่
โหเห็นมากเลยครับ
ฮะ ที่แน่ๆก็คือเรื่องปุ๋ย
ไม่ต้องใช้
ปุ๋ยเราก็หมักเอง
มาจากธรรมชาติ
ครับ
คือของผมไม่ได้หมักนะ
ผม ฮะ
ผมใช้จากธรรมชาติที่มันมีอยู่ตามที่ทฤษฎีที่ไปเรียนมาก็คือปลาที่มันขึ้นมาอาศัยกบที่มันขึ้นมาอาศัย
อ่า ครับ
ทุกอย่างพวกนี้มันจะต้องถ่ายมูลพอถ่ายมูลมูลมันก็คือ
อ่า
ปุ๋ยธรรมชาติที่มันจะให้เรา
ครับ
อันนั้นผมปุ๋ยนี่คือตัดไปเลยในแปลงทดลอง
อืม อืม
หนึ่งปุ๋ยตัดไป
ครับ
สองยาฆ่าแมลงตัดไปเพราะว่าเพลี้ยที่มันมีอยู่ในนาเนี่ย
ฮะ ครับ ครับ
เวลาเข้าไปในนาเราเนี่ยถ้าเกิดเป็นนาหวานที่เราเห็นเนี่ย
อืม ครับ
เวลาเพลี้ยเข้าเขาจะกระโดดไปใกล้
อา
เขาจะโดดใกล้ๆเขาก็ไปได้แล้วเขาก็จะขยายตัวได้เร็วเร็วมากแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในนาเราเนี่ยมันห่าง
ครับ อื ม ฮะ
ครับเป็นนาปลูกเนี่ยหรือนาโยนเนี่ยมันจะห่าง
ครับครับ ฮะ
พอห่างเนี่ยพวกนี้เขาจะไปได้ระยะหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ปลาต่างๆที่มันขึ้นมาอาศัยอยู่บนนาเราเนี่ย
ครับ
ปลาพวกนี้ก็จะกำจัดพวกนี้เป็นอาหารของปลา
อืม
แมลงต่างๆที่มันร่วงหล่นลงไป
ครับ
ปลาก็เก็บไป
อืม
พอเกิดว่าเราอยากจะกินปลาเอยอะไรเอยเนี่ยเราก็สามารถตักขึ้นมากินได้
ฮะ โอ้
ไม่ต้องไปอะไรมากอ่ะ
คือระบบนิเวศมันจัดการมันมีความอุดมสมบูรณ์ของมันแล้วอยู่ในตัว
ของมัน ครับใช่ มีความลงตัวของมันแล้ว
แค่เราเป็นคนควบคุมเท่านั้นเอง
ครับอย่าไปทำลายมันแล้วก็
อ๋อ ครับ
ถ้าเกิดว่าจะใช้พวกนี้ก็ต้องใช้แบบพอเหมาะพอควร
ครับ
อย่างเช่นว่าเราจะเอาปลามากินใช่ไหมเราก็กินพอเหมาะพอควร
ครับ ครับเดี๋ยวถามพี่อีกนิดนึงทีนี้ว่า จากที่ทำมาเนี่ยนะครับแล้วก็ณ วันนี้แล้วก็อนาคตข้างหน้าเนี่ยพี่วางโครงการไว้ยังไงว่าจะทำอะไรขนาดไหน
คงจะเพิ่มอีกไม่ได้แล้วฮะเพราะว่าที่ทำอยู่มันก็เยอะอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราอยากจะถ่ายทอด
ครับ อืม
สิ่งที่เรารู้มาหรือว่าได้รับผลมาเนี่ยให้ชาวบ้านซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยาก
ครับ ครับ ฮะ ครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ
ครับ
เป็นสิ่งที่ย้อนยุคของเขาเขาคิดว่าเราไม่ทันสมัย
ครับ
เพียงแต่เขาจะดูว่าเราแอบใส่ปุ๋ยนั้นแอบใส่ปุ๋ยนี้
อืม
คิดว่าเราแอบใช้ยานั้นใช้ยานี้
ฮะ
แล้วก็เขาก็ไม่ได้เทียบกันดูว่าในนาเราเนี่ยมันจะมีกบมีปลา
ครับ ครับ
อาศัยอยู่มากมาย
อืม
กบปลาอาศัยอยู่มากมายซึ่งพวกนี้เป็นตัวที่ว่า เขาเรียกวัฏจักรวงจรชีวิตของมันมันจะผูกพันกับข้าวเราเนี่ย
ครับ อืม
ครับจะทำ
ณวันนี้ขอโทษทีพี่ณวันนี้นะจากที่พี่มาเนี่ยเริ่มต้นด้วย ท่านผู้ชมครับเริ่มต้นด้วยอย่างที่ เกริ่นไปตั้งแต่รายการที่คุยกับพี่นะครับเริ่มต้นด้วยเงินแค่ 12,000 บาทนะครับด้วยความซื่อสัตย์และด้วยความตั้งใจนะครับแล้วโดยเฉพาะบรรยากาศของครอบครัวมีความสุขมากความสัมพันธ์ครอบครัวนี้แบบผมเห็นแล้วนะมาสัมผัสแล้วก็มีพลังมากนะครับแล้วก็ได้ทำเลที่มีบ้านแล้วก็มีแปลงนาอยู่ใกล้ๆบ้านด้วยใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้ ทั้งหมดนี้ก็คือ พี่มีกิจการส่วนหนึ่งที่เป็นตรวจสภาพรถยนต์แล้วก็ทำเรื่องเกษตร กลมกลืนกันอยู่ในนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับคือเรื่องราวของพี่สาพรเนี่ยนะนอกจากว่างานที่แกทำเนี่ยงานเสียสละด้านสังคมนี่ก็ยังมีอีกเยอะนะครับแต่คลิปนี้เราขอคุยเรื่องนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีโอกาสก็เดี๋ยวจะมาคุยกับพี่แกอีกนะสุดท้ายนะครับพี่สาพร พิสิทธิ์สังคกุลนะครับก็คืออยากจะให้พี่ฝากอะไรกับคนที่ ดูทางเพจผมหน่อยนะครับ
เออ
เชิญเลยครับมีพูดคุยกับท่านผู้ชมเลยครับ
ครับ ก็คือฝากไว้นะครับว่างานการเกษตรเนี่ย
ครับ
ไม่ได้เป็นงานสำหรับ คนยากคนจน
ครับ
หรือว่า คนที่ด้อยโอกาสนะครับ
ครับ
ทุกคนน่ะควรจะ เข้ามาศึกษางานด้านการเกษตรนะครับเพราะว่ามันเป็นศาสตร์ เกี่ยวกับ การบริโภคนะฮะเป็นอาหารบริสุทธิ์ที่เราจะได้รับประโยชน์จากเขา
ครับ ฮะ
นะครับแล้วก็ฝ่ายอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่า ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับผมแนะนำให้นะครับว่า ศูนย์เกษตรเฉลิมพระเกียรตินะครับแต่ของผมนี้ได้รับการอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์อดิศรพวงชมพูนะครับ
ครับ
ท่านได้ให้ความรู้ซึ่งทำให้ผม หูตาสว่างเกี่ยวกับงานด้านการเกษตรครับ ครับแล้วถ้าเกิดว่า อยากจะได้รับความรู้ที่แท้จริงนะครับอยากให้พบกับท่าน โดยตรงมากกว่าครับ
ครับ
จะได้ความรู้มากกว่าที่ เจอผมเนี่ยครับ
ครับสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามชมทางเพจเป็นตาฮักในเครือ MGR แล้วก็ช่อง News One นะครับที่สำคัญที่สุดนะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่สถาพรพิสิทธิ์สังคกุลนะครับที่นั่ง แชร์ประสบการณ์ แล้วก็เล่าเรื่องชีวิตที่มาเริ่มต้นที่นี่ให้กับท่านผู้ชมได้ฟัง เชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านนะครับหรือมีลูกมีหลานอยากจะ เดินเส้นทางสายเกษตรนะครับก็สามารถที่จะ ดูแล้วเป็นพลังได้นะครับเพื่อที่จะต่อเติมความฝันหรือว่าสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำต่อไปเนาะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับสวัสดีครับพี่ถาพรแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ